ว้าวนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับมาวันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมีแต่ความสุขสนุกด้วยกันนะครับเพราะว่านี่คืองานแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะของสามแยกปากหวาน Episode สามนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับพวกเขาทั้งสามคนนะครับทั้งออฟป๊อปแล้วก็ว่านนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักครับทิ้งทวนนะฮะเพราะว่าครั้งนี้ผมเห็นในโปสเตอร์ผมเชื่อว่าหลายคนคงเห็นกันแล้วนะฮะเขาเขียนไว้บอกว่าอภิมหาสงครามฮาครั้งสุดท้ายของพวกเขาทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นครั้งสุดท้ายเพราะผมเชื่อว่าที่สองครั้งที่ผ่านมานะครับหลายคนคงปลาบปลื้มไม่น้อยนะฮะสนุกมากนะฮะทั้งสามคนเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วมันเหมือนเคมีมันตรงกันมันมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุกนะฮะแล้วก็เรียกเสียงฮาได้ทุกครั้งนะครับแต่ครั้งนี้ทำไมต้องเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามนี้กับพวกเขาทั้งสามคนกันละกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะฮะกับเรื่องราวที่ผ่านมาของพวกเขากันดีกว่าสองครั้งที่ผ่านมาประมวลภาพให้ดูกันหน่อยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะว่าหนึ่งปีนะครับที่ห่างหายไปนะฮะจากเวทีคอนเสิร์ตกับพวกเขาทั้งสามคนนั้นพวกเขาซุ่มซ้อมอะไรกันบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเราไปดู วี ที อาร์ ตรงนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเป็นบรรยากาศของการที่คอนเสิร์ตของเพื่อนรักสามคนในตอนเราโปรโมทเราบอกอย่างนั้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใช้คำว่าเพื่อนรักสามคน
ใช่
ผมกับมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมจักรวาลเดียวกันยังดูสนิทไปเลย
อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยผมเป็นเป็นการรวมตัวกันที่เรียกได้ว่า สามทหารเสือนะฮะ
ฮะ สามฮะ
แมนไหมเปล่า
แหม
แมนไหมเปล่า
บอกไปเลยเป็นการรวมตัวกันของสองทหารพรานกับหนึ่งแม่ครัวอะไรก็ได้ก็บอกไป
เออ เออ
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเราเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาคุยกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
Go, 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 go. Hi, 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 ha, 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 go, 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 go.
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริง ไม่มีอะไรแน่นอน
สวัสดีครับ แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก เป็นหนักอย่าได้แค่ความรักความผูกพันครั้งเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์
เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้ก็ไม่เคยรู้จัก ให้ทนอย่างนี้ก็มากไป เฮ้ย
ให้มันแตก
เลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีกันอยู่นะ
เจ็บเป็นเจ็บจากแค่นี้ไม่ตาย เพียงเสียดายก็แค่ฉากสุดท้ายมันไม่ซึ้งเท่าไร ไม่เป็นเหมือนในนิยาย
ชักไม่ค่อยดีแล้ว คำสัญญาจะมีไว้ทำไมคำเสียใจก็เคยจะใช้ก็ไม่เห็นต้องบอก ไม่มีคำไหนน่าฟัง
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
โซโล่ Come on ดีใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมีความสุขมากครับขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ครับ
ให้มันแตกเลยดีกว่า
ก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
ให้มันแตกเลยดีกว่า
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้ ให้มันหักเลยดีกว่า ทุกทีจะเจ็บก็ยอม
ขอบคุณครับ ไป
เอาขอเสียงให้กับอัปปะว่าหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เฮ้ยแต่มันก็แปลกๆอยู่ไม่น้อยนะมันเป็นบทเพลงแห่งมิตรภาพตรงไหนวะเฮ้ยมาถึงปุ๊บแตกหักกันเลยเว้ย นะเดี๋ยวได้คุยเดี๋ยวได้คุยทำไมเลือกเพลงนี้มาเปิดตัวผมก็ยังงงอยู่ไม่น้อยแตกหักกันนะฮะสำหรับออฟป๊อปว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อกี้เหมือนเขาจับมือกันไม่เห็นจะจับกับออฟเลยนะดูออฟถูกทอดทิ้งไงไม่รู้นะครับเอาไปนว่าปรบมือต้อนรับกับเขาอีกทีนึงก็แล้วกันออฟป๊อปว่านะฮะกับสามแยกปากหวาน
ให้ลงมาทำไม
จะให้เข้าไปทำไมวะ
ให้ลงมาเพื่ออะไรครับ
น้ำเนิ้มยังกินไม่เสร็จเลยเนี่ย
ให้ให้ลงมาเพื่อจัดแค่เก้าอี้แค่แค่นี้เธอ
อ๋อ ก็วันหลังก็บอกก็ได้พี่เป้จะได้ช่วยจัดด้วย ไม่ต้องเดินลงให้เมื่อย
เออ
เออ
เข่านะคะ
เออให้แค่นี้พออย่างงี้ยังไงยังไงเมื่อกี้เขาจับมือจับมือกันทำไมคุณถึงไม่ได้จับมือกับเขาเลย
โอ้โห
เอาไม่อยากเอามือสกปรกของเขามาโดนตัวออฟครับ
อ่าแน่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 
แต่คุณน่ะยื่นมือไปหาเขาเลยนะ
เออ
คุณยื่นไปเลยแต่เขาไม่จับกับคุณเลยสักคน
พูดให้ดูดีไงครับ
อ๋อเหรอ
ก่อนอื่นสวัสดีพี่เป้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับโอ้โหดูแขนมันตึงมากนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แขนมันตึง
มันยังไงฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับไม่ได้ซื้อเผื่อโตเลยครับ
สวัสดี
นี่ไม่รู้ชุดหรือว่าเฝือก
โอเคครับ
เดี๋ยว มันมีธีมของมันไหมมันมีธีมไหมวันนี้เป็นชุดอะไรยังไงฮะ
อันนี้ลีดจุฬาครับ
เอ่อ ครับ
เอาเดี๋ยว
แม่พูดซะสวยเชียว
เอ่อ
อ่ะอันนี้ลีจุฬาแล้วคุณล่ะครับเป็นอะไรฮะ
ลีการประปาครับ
เอ่อ
ครับผม
เอาตัวเองให้รอดนะครับ
แล้วแล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะว่าน
ผมเหรอเอ่ออริสมันบูติก
ฮะ โอ้โห มา
ไม่ยุ่ง
มาเสื้อเกือบหรูเลยนะ ของเขานะ
ครับ
โอเคครับผมนะฮะนี่คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเขานะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะครับว่าทำไมมันต้องเป็นครั้งสุดท้ายก็สงสัยอยู่ไม่น้อยแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยมากกว่านี้นะ
ครับ ครับ
เราต้องเชิญหน่อยดีกว่า
ครับ
พี่สาวใจดีใจดีคนนี้นะครับจับเอาพวกคุณมาสามคนเนี่ยนะครับมารวมตัวกันได้แล้วแล้วก็ลงตัวเหลือเกินนะครับปรบมือดังๆต้อนรับพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาคร
อ่า ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ับ โอ้โห
ครับผม
เฮ้ยนี่มันหนังจีนไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ย มีคารวะคารวะด้วย เอาละครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับพี่ชอตครับ
ค่ะ
ครับพี่ชอตชอบเห็น สามคนนี้ทะเลาะกันใช่ไหมครับพี่ ถึงได้จับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งใน episode สามครับ
คือเราก็ทำคอนเสิร์ตมาเยอะนะคะ ATime Showbiz ทำคอนเสิร์ตเยอะมาก ต้องบอกว่าไม่เคยมีมีคอนเสิร์ตไหน ในชีวิตที่ทำมาแล้ว รู้สึกแบบมีความสุขเท่ากับคอนเสิร์ตนี้อะค่ะ
โอ้โห
เพราะว่านักร้องทั้งสามคนเนี่ยค่ะเขาแบบ เขาครบจริงๆนะคะ ทั้งหล่อทั้งสวย
ฮะ ฮะ
ทั้งร้องเพลงเพราะ
ฮะ
ทั้ง entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่สบายใจมาก
ครับ
คือทำงานสบายใจมาก แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
ค่ะเป็นคอนเสิร์ตที่ที่มั่นใจมากอะค่ะ
โอ้โห
ที่พูดที่พูดมานี่โกหกหมดเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
จริงๆพี่ชอตควรจะถล่มตัวนิดนึงนะครับ
เหมือนฟังไม่
ไม่ได้ฟังตอนจบใช่ไหม
ไม่ไม่ฟังตอนจบเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ฟังตอนจบใช่ไหม
ที่พูดมาแล้วโกหกหมดเลยนะออฟนะ
ฮะ
ไอ้นี่นอกจากมาสายสมองยังช้าด้วยครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วย
เออ ใครตาม ไอ จี อยู่ของว่านใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
วันนี้ลงไปยังไงนะฮะ
โดนแกล้ง
แกล้งยังไง
อืม
เขาแกล้งคือจริงๆเขาเป็นคนถ่ายรูปให้เขาครับคืออยากจะสร้างกิมมิคให้เรื่องราวมันเกิดขึ้น
ใครโกหกขอให้มันตายอย่างทรมาน
ต้องบอกก่อนว่าเป็นรูปของนาฬิกานะครับป๊อปถือนาฬิกาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกำลังแต่งหน้าทำผมใช่ไหม
ผมทำผมฮะ
อ่าอ่าแล้วก็คือเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ อ๋อเพิ่งออกจากบ้าน
นั่นไง
ใช่
นัดเก้าโมงผมมาตั้งแต่แปดโมงเพื่อ
ไม่ใช่
กันความผิดพลาด
อืม
ครับผม
พอเก้าโมงเป้งนี่คุณว่านเดินผ่านประตูเข้า
ไม่ใช่
อืม
ฮะ
มานะฮะ
แกต้องรีบมา
สิบโมง ไอออฟโทรมาบอกอยู่ที่บ้าน
ว่าเดี๋ยวจะข่าวเขาก็งงสงสัยหมดจริงๆไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดินทาง
เออ
คนที่จะจ้างงานมันก็ทำใจนิดนึงนะครับนัดสี่โมงมันไปห้าโมงอย่างนี้นะฮะ
มาอยู่
ว่าไม่จริงนะเลทนิดหน่อย
นิดเดียว
เออนิดเดียวสองชั่วโมงเอง <laughs> นะครับพี่ชอตครับความฮากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ episode สามเนี่ยนะฮะโอ้มันมัน
ค่ะ ก็บอกกันว่าเป็นครั้งสุดท้าย
เออเนี่ยฮะตกใจครับพี่ครับ
ค่ะ ใช่ ก็ควรนะ เพราะว่าหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตนี้เสร็จโชว์นี้แล้วทั้งสามคนก็จะอำลาวงการกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวครับ
ยังครับ
อันนี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไว้เลยนะคะ ว่าทั้งสามคนเขาเพิ่งบอกพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า เสร็จจากคอนเสิร์ตนี้เขาจะอำลาวงการกันแล้ว
โอ้ยโหทาง
พี่ชอต
ทางแคบเลยครับนี่
มันมันทางแค่เขาสะกิดพี่ชอตใหญ่เลย
อ่า
ยังไงฮะว่านคุณจะตามนั้นเหรอฮะ
ฮะ สามคนเพิ่งเริ่มต้นบ้านช่องก็ต้องจ่ายครับ
ครับ
อยู่สักพักนะครับ
ขออยู่ก่อนเถอะครับ
ฮะ
ยังยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนนะฮะ
ครับผม
นี่ขนาดเราเพิ่งพูดนะคนเดินออกแล้วนะเห็นไหมฮะ
ครับเดี๋ยวจะมาโทษ
เห็นแววในคอนเสิร์ตแล้วแล้วล่ะครับตอนนี้
ฮะ
ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น
อ๋อนะ
สองครั้งที่ผ่านมามันสนุกสนานมากนะฮะจนครั้งนี้มันมีความพิเศษเกิดขึ้นด้วยถูกไหมฮะพี่ชอต
ใช่ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามีการฮาเอานอกสถานที่ด้วย
เราคือเราบอกไว้แล้วนะคะว่าคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานเนี่ยไม่ใช่คอนเสิร์ต
อ๋อ
มันเป็นสงครามค่ะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเราจะทำสงครามกันที่กรุงเทพแล้วเนี่ยเราจะไปทำสงครามที่ต่างจังหวัดกันด้วย
โอ้โห
ค่ะ ก็จะมีจังหวัดต่างๆ เช่นเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอนแก่นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเจอกัน
อ่า
สำหรับชาวต่างจังหวัดทั้งหลายชาวเชียงใหม่ชาวขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะหรือคนกรุงเทพที่จะนั่งเครื่องบินขับรถไปดูก็ไปเจอกันที่นู่นอีกค่ะ
ครับ ตามไปเชียร์ โอ้โหครั้งนี้จัดหนักจริงเลยรู้สึกไงบ้างครับออฟ
ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือ เราเราสามคนมองอะไรว่าจริงๆแล้วเราสามารถไปไปต่างจังหวัดได้แล้วอะครับแต่ทำไมก็ไม่รู้ว่าถึงไม่ไม่ไม่ไป
อ่า
เฮ้ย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 
สักที เพราะอะไร
เฮ้ย
ต้องถมตัวใช่ไหม
มันต้องถล่มตัวหน่อย
อ่าต้องถล่มตัวไม่จริงคือดีใจครับ เพราะว่าการที่เราได้มีโอกาสไปไปเจอแฟนๆที่แบบตามหัวเมืองใหญ่
ฮะ
ๆ ต่าง ๆ มันมันมันเป็นสิ่งที่เอาเชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ คนหลาย ๆ จังหวัดที่ที่เขาพลาดจากการ
ครับ
ไม่ได้มีโอกาสมาดูในกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็คงดีใจกันที่เราไปกันถึงที่อะไรเงี้ยครับ
ครับ เนาะ เพราะเราก็จะจัดชุดใหญ่ไปเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็จังหวัดที่ออฟเสนอมานะครับ
อืม
ที่ไหน
ครับเสนอ
สามสาม
บ้างครับ
ที่ไหน
จังหวัดที่ออฟบอกปทุมธานีชัยนาทสิงห์บุรีนะครับ
หอเล่นภาคกลาง
ที่เลย
ใกล้ไปไหมล่ะเขาก็
ใช่
ครับ
นั่งรถมาดูกรุงเทพก็ได้แหม
ได้ครับ
ให้คนไกลๆก็ได้ดูบ้าง
อ่าเราไปไกลๆกันหน่อยแต่เมื่อกี้ใน
เออ
วี ที อาร์ เมื่อกี้ตอนทิ้งท้ายเมื่อกี้นะผมเห็นแต่ละคนก็แปลงกายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะครั้งนี้เป็นธีมซูเปอร์ฮีโร่ถูกไหมฮะ
ครับ
ว่านเป็นอะไรครับว่าน
ผมเหรอครับ
ฮะ
เอ่อตอนแต่งไม่รู้ตัวเลยครับว่าเป็นอะไรไปบ้าง
แม่
ครับ
จริงเหรอ
ครับพี่ป๊อปก็ไม่รู้ตัวไม่มีใครรู้หรอกครับ
ไม่รู้ครับ
ผมพอรู้แล้วผมเป็น
ใช่ครับ
ฮะ
มนุษย์น้ำยาล้างห้องน้ำครับ
<laughs> แล้วถือที่ฉาปูนมาทำไมครับ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเหมือนของของออฟเป็นอะไรอ่ะของออฟมาจากอะไรอ่ะ
เอาเป็นเหล่าอัศวินเซเลอร์ครับ
โห
ฮะ
เซเลอร์สองพันสิบสาม
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์
ใช่ จะลงทันแกเอง
ครับ
ของแล้วแล้วถ้าถ้ามองไปของว่านของของว่านเป็นอะไรนะออฟ
โอ้
ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
โอเค
ว่านจะเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่านนี่คือมิตรรักของผมแล้วก็โซ่ทองคล้องจิตพันธมิตรคล้องใจของผมอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ยขอลากกันสองแล้วคนฝั่งนี้
ก็ยังเป็นขยะเปียกเหมือนเดิมครับ
กากเดนกากเดนของคอนเสิร์ตนะครับเศษเกินๆที่เราแถมให้นะครับเวลาก็แถมก็ไม่ค่อยจะแถมของดีกันอยู่แล้วล่ะครับ
ใช่ โอ้
ผู้สนับสนุนหัวเราะกันใหญ่เลยนะ
ครับ
ครับ
ดีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้บิ๊กชอตพูดไปแล้วว่าเหมือนเป็นเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถามว่าในความรู้สึกจริงๆของพวกคุณดีกว่าว่านครั้งนี้มันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆเหรอฮะกับการรวมตัวกันกับสามคน
ถ้าถามเราวันนี้เราทั้งสามคนจะบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าปีหน้าอยากจัดอีกเราก็แค่จะบอกว่าอ๋อวันนั้นเราเราพูดเล่นๆแล้วก็ return อะไรอย่างเงี้ย เป็นการตลาดนะครับ
มันมันเตรียมมันเตรียมตั้งชื่อคราวหน้าไว้แล้วค่ะ
มันมัน ครับว่า
ครับ
สามแยกกลับกรอก
อันนี้คือยังไงเนี่ยแล้วตกลงมันเป็นธีมเฉยๆของปีนี้
คิดกันไว้ว่าจะทำครั้งสุดท้ายครับ
อ่
ครับ
ใช่ครับ
า
ใช่เพราะว่าออฟก็
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับว่า
อ่า
กระแสตอบรับครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างมากกว่าครับ
อื ม
ผมว่าสำคัญคือทุกครั้งที่เวลาเราจะทำสามแยกเวลาเราจะคุยกัน เฮ้ยจะทำอะไรวะ
อืม
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะ ไอ้เรื่องนี้ผมเป็นเรื่องสำคัญที่ว่ามันทำสิ่งเหล่านี้มาสามครั้งแล้วครับแล้วพอเรามองครั้งหน้ามันก็มองไม่ค่อยออกว่ามันจะ
ครับ
อ่าฮะ
ทำอย่างนี้กันยังไง ก็เลยบอกว่างั้นก็พักกันไปก่อนนะฮะ
ครับ
ขอเว้น
แล้วก็อีกอย่างก็ไม่รู้ว่าไอ้ออฟจะอยู่ถึงครั้งหน้าหรือเปล่า
ถึงครับถึงครับแข็งแรงดีครับ
ถึง
แล้วเรื่องส่วนตัวเขาเยอะเนาะ
เยอะ
อะไรอ่ะพี่แป้
เรื่องส่วนตัวเขาเยอะ
ลายจุงเบย
เป็นเป็นห่วงอะไรเรื่องส่วนตัวเขาบ้างไหม
ผมไม่เคยห่วงอะไรมันอยู่แล้วครับ เวลาผมผมภาวนาให้มันมีเรื่องแบบนี้เยอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ๆอ่ะถึงเวลาอยู่ในคอนเสิร์ตมันจะได้ใหม่ๆและสดๆตอนนี้พยายามจะให้ออฟ
อ๋อ
พยายามจะชงคนนั้นอีกสักล้านหนึ่งไหม
คือใครเข้ามาก็คือมีงบให้ล้านหนึ่งเหรอ
อ่า ใช้ทดลองใจหนึ่งล้านบาท
ฉันเป็นคนชอบ
ทดลองใจหนึ่ง
ทดลองใจหนึ่งบาท
ทำบุญ
โอ้หนักกว่าเสียอู๊ดอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหชอบทำบุญด้วยดูดิ
ชอบ
ทำบุญ
เหรอทำบุญกับอะไรอ่ะ
ทำบุญ
ถั่ว
ถั่วอะไรครับ
ลิสง
อ๋
มีเปลือก
พี่สองนะ
อ
ถั่วลิสงมีเปลือก
กลับไปหาพี่ชอตดีกว่า
ครับ
ก่อนที่เรื่องมันจะเลยแบบนี้ ความพิเศษครั้งนี้ครับพี่ชอตครับกับสามแยกปากหวาน Episode สามมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมจากสองครั้งที่เราเคยเห็นกันมา
มันมันจะเป็นอาการคล้ายๆกับที่เมื่อกี้ที่ที่ป๊อปพูดอะค่ะ
ครับ
คือทุกครั้งที่เราเริ่มต้นงานสามแยกปากหวานเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยคำถามเสมอว่าเฮ้ยจะทำอะไรกันดีวะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆมานั่งคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นสนุกสนานอย่างที่ทุกคนเห็น
อืม
งั้นถ้าถามถึงตอนนี้ก็คิดว่าเราคงจะทำเช่นเดียวกันกับทุกครั้งที่ผ่านมา
ครับ
เฮ้ยทำอะไรกันดีวะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันเพราะมัน
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าสนุกแน่ค่ะรับรองคือจริงๆต้องบอกว่า เอ่อเมื่อกี้ที่บอกว่าพูดโกหกอะความจริงครึ่งๆแล้วกันคือ
คือครึ่งนะครับ
คือสามคนนี้เขาเก่งจริงๆค่ะต้องยอมรับนะคะว่าว่าในฐานะพี่ชอตเองซึ่งทำงานอยู่กับนักร้องเยอะ ก็ต้องบอกว่าสามคนเนี่ยเป็นสามคนที่เขามีความสามารถครบถ้วนจริงๆคือ เอ่อเราจะหาไม่ได้ง่ายนักนะคะกับคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยแล้วก็มีความสามารถในการเป็น entertainer คือเห็นหน้าเขาสามคนเราก็จะรู้สึกว่าเรารู้สึกเรารู้สึกสนุกอะค่ะเพราะฉะนั้น จุดเด่นข้อนี้แหละมันจะทำให้สามแยกปากหวานครั้งนี้ของเราเนี่ยรับรองได้เลยว่ามันจะสนุกไม่แพ้สองครั้งที่ผ่านมาแน่นอน
โอ้
ครับ
โหพี่ชอตการันตีแล้วนะฮะนะครับ
ไม่เขาชมรวมๆมั้งไม่ต้องเศร้าคนเดียว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขาชมงานรวมๆ
ชมรวมๆ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แกแกชูคอสูงมากตะเกีย
ปรับเพิ่มไงปรับเพิ่มอย่างเงี้ยนะฮะ
นานๆจะพูดที
เออแขกรับเชิญแล้วครับพี่ชอตครับเปิดตัวมาตรงบุกจังหวัดเกือบจะเต็มหมดแล้วฮะแต่ไม่เห็นได้รู้กันเลยว่าแขกรับเชิญจะมีไม่มี
เอาจริงๆไหม
ครับ
พูดเลยครับเราเราบอกกันตรงนี้ต่อหน้าสื่อมวลชน
ถ้าพวกเราพูด
เราบอก
เยอะแยะ
อาจจะต้อง
กันตรงนี้นะคะอย่าบอกใครนะคะเราบอกกันแค่ตรงนี้ว่าจากสองครั้งที่ผ่านมาค่ะเราได้สร้างอะไรไว้เยอะมากเกียรติประวัติอันดีงามสูงส่งมากเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปเชิญใครใครเขาก็เบือนหน้าหนี
มากมาย ครับ ครับ
ไปเชิญใครใครเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวขอคิดก่อนอะไรอย่างนี้
จริงเหรอพี่
ค่ะ เราก็เลยมั่นใจว่าเราจะมีแขกรับเชิญที่เด็ดมากๆในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้
อย่าง
นึกไม่ออกครับ
ไม่ใช่ยังไม่มี
ยังไม่บอกนะยังไม่
อ๋อยังไม่บอก
ยังไม่รู้นี่แหละบอกเขาไปเลย
บอก
โอเคแต่คิดว่าน่าจะมีใช่ไหมครับพี่ชอตครับ
อะไรนะคะ
คิดว่าน่าจะมีแขกรับเชิญไหมฮะ
มันต้องมีสิคะลำพังไอ้สามคนนี้ไม่พอหรอกค่ะ
อ่านยังไงครับ
อ้าว
อ้าวยังไงล่ะเนี่ย
ยังไงเนี่ย
มีค่ะ มีแน่ๆค่ะ รับรองค่ะ
รับรองว่าเด็ดแน่ๆนะฮะกว่าที่เคยเห็นด้วย
ค่ะ คือคือปกติจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาเราขายบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตไหนขายไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็จะเปิดตัวแขกรับเชิญ เพื่อจะได้ให้คนเข้ามาซื้อบัตรกัน
โอ้ย
แต่คอนเสิร์ตไหนขายบัตรนี่จริงใจมากเลยเนี่ย
จริงใจมากพี่ชอต
นี่
คอนเสิร์ตไหนขายบัตรดีไม่ต้องเปิดแขกรับเชิญก็ได้ นี่ก็จะหมดอยู่แล้ว
นั่นไง
นี่ไงไม่ต้องเปิดตัว
ก็ไม่รู้สิหนอ
นิดเดียวเอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่รู้สิหนอ
นิดนึงฮะ ต้องยอมรับในความสัมพันธ์พวกเรา
<laughs> ลงลงหน่อยไหม
เออลงลงหน่อย
เดี๋ยวที่เหลือมันจะเหลือแช่เท่านั้นแล้วจะลำบาก
อะไร
เออ
แต่ก็ปลื้มใจนะถ้าอย่างงี้นะ
ครับ
เออนะฮะเดี๋ยวไว้รอติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันนะพี่ชอตเนาะว่าแขกรับเชิญของเรา ว่าจะไปโผล่ไปว่าจะเป็นใครยังไงบ้างนะฮะแล้วกัน
ค่ะ คอนเสิร์ตนี้ที่พิเศษอีกอันหนึ่งเราเล่นสองเดือนเลยนะคะ
โอ้ใช่
ยังไงครับ
เล่นสองเดือนเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็
สามสิบเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม
ใช่ครับ
หนึ่ง สามสิบพฤศจิกากับหนึ่ง
และ
หนึ่งธันวา
อ่า
โอ้โหพี่ชอต
ลืมปูก่อน
โอ้พี่
โอ้
เนี่ย
ชอต
นี่โอ้โหนี่มุกนี้วิสัยทัศน์เห็นเห็นถึงวิสัยทัศน์
นี่ ใช่จริงๆทุกคนตรงนี้
การมองการ
เดี๋ยว
ต้องฮา
ไกล
เฮ้ยเจ้านายดูเฮ้ย
นะครับ
ฮะ
ต้องฮานะครับอันนี้
เดี๋ยว
พี่ชอตเล่นมุกนะครับ
ไม่ต้องอวยขนาดนั้นก็ได้
เนี่ย
ฮะ นานๆเล่นทีเนี่ย
เล่นพอเล่นที่หนึ่งเนี่ย
จริงๆตรงนี้ต้องฮาคลืนทั้งล็อบบี้เลยอะ
โอ้โหนั่นลิเจ็ดถึงแปดลิตร
ไม่ฮา โอ้โห ครับ
ผมผมรู้แล้วแขกรับเชิญไม่ต้องเอาที่ไหนแล้วครับ
เอาตรงไหนตรงไหน
เอาพี่จอดเหรอ
นี่พี่ชอนนี่แหละ
ตรงนี้แหละนะเออเล่น
มุกมุกระดับพรีเมียมแพล
จริงจริง
ครับ
ตินัม
ต้องคิดนิดนึงค่ะ
แพลตินัมเกตพี่อยากฟังเอ่อมุกระดับกากเดนนะฮะ
เออ
จัดการหนึ่งมุกขอหนึ่งมุก
อย่ามาบังคับฉันฉันไม่มี
ขอมุกหนึ่งสู้พี่ชอตหน่อยเมื่อกี้เขาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้เล่นสองเดือนเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม
เออมุกหนึ่ง เออ
เออ
ขอหนึ่งอัน
นี่คอนเสิร์ตนี้เล่นสองวันด้วยนะ
สองพันเหรอ
ใช่
ยังไงอ่ะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์
อืมเนี่ยตรงนี้อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องขำไม่ต้องแม้แต่ยิ้มเลย
อ่า
ใช่ตรงนี้นิ่งๆ
เนี่ยครับมุกกากเดนจริงฮะ
ใช่
อ่านะครับก็ความสนุกมันมีอยู่เสมอนะครับเพราะว่าสามคนนี้รวมตัวกันแบบนี้นะฮะตอนนี้เอาว่านก่อนดีกว่าว่านเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ก็เตรียมตัวถอดไอ้ชุดนี้ก่อนเลยครับ <laughs> คือผมเอ่ออากาศไม่ผ่านเข้ามาสู่แขนแล้ววงแขนอะไรผมเลยตอนนี้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะครับส่วนในเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นครั้งที่เราบอกกันไว้ว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
อ่า
เราก็เตรียมเรื่องเพลงครับเรื่องเรื่องปมชีวิตเรื่องไอ้ความผิดพลาดของไอ้ออฟทั้งหลายทั้งปวง
ใช่ ครับ
แล้วก็เรื่องโชว์ครับ
อ่า
อันนี้แน่นอน คือเตรียมว่ามันคงจะใหญ่กว่าสองครั้งที่ผ่านมาครับ
ครับ
นี่เขาจะจัดหนักของเขานะฮะ
ครับ
ส่วนคุณป๊อปอะไรฮะ
ก็ตอนนี้กำลังคิดถึง
ช็อตช็อตช็อต
ช็อตช็อตหน่อย
เราก็ไม่คิดว่าจะมาถึงเราเร็ว กำลังมองถึงว่าตอนนี้กำลังคุยเรื่องรูปแบบโชว์นะครับผมว่า
อืม
โอ้ซีเรียส
ครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ทางทีมงานบอกคิดมาได้เลยป๊อปเวอร์เวอร์มาได้เลยจัดการอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ครับผม
ตอนนี้กำลังนึกถึงแบบทีมงานฮอลลีวูดนะฮะ
ครับ
ฮอลลีวูดรัชดาเนี่ยฮะ
ไอ้
มันมาช่วยพวกเรานะฮะสุดยอด
จะดีเหรอ
โอ้
โอ้โหชอบนะ
ดีฮะดีเลยฮะ
เอ่อเดี๋ยวต้องตามดูนะฮะคราวที่แล้วคุณนี่เป็นนิวจิ๋วได้แบบว่า
อ่
ครับ
สวยงามมากเลย
า
อ่า
คราวนี้คุณจะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์อีกไหมฮะ
ก็ไม่รู้สิเนาะ <laughs> แต่ว่ามีครับก็ก็คงจะก็คงจะเป็นในเรื่องของเพลงที่เราตั้งใจเลือกกันมาและรวมถึง หลายๆคนมักจะมองว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตเราจัดเราจัดที่ใหญ่ๆแล้วเป็นคอนเสิร์ต talk แบบนี้เนี่ยมันจะมีความใกล้ชิดหรือเปล่ามันจะมีความอบอุ่นกับคนดูหรือเปล่าซึ่งรับรองได้เลยว่าเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนตั้งแต่แรกก็คือว่า
ครับ
เราจะมีความใกล้ชิดกับคนดูอยู่เหมือนเดิมแน่นอนครับ
อ่า นะฮะ
ถูกต้องครับ
เต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ถามพี่ชอตดีกว่านะฮะว่าทำไมเราจะต้องกลับมาดูคอนเสิร์ตของเขาอีกทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งครับเป็น Episode สามครั้งนี้
ข้อที่ที่แตกต่างที่สุดนะคะของคอนเสิร์ตของสามแยกปากหวานก็คือว่า เราไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถจะเห็นอะไรก็ได้บนเวที
ครับ
ครับ
มันจะไม่มีถ้าปกติเราไปดูคอนเสิร์ตของนักร้องคนไหนก็ตามเราจะรู้อะค่ะว่านักร้องคนนี้เขาอาจจะมีจุดเด่นแบบร้องเพลงเพราะหรือคนนี้ โชว์ได้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าเวทีของสามแยกปากหวานเป็นเวทีที่ไร้ซึ่งข้อจำกัดเราอาจจะร้องเพลงอะไรก็ได้เราอาจจะเต้นท่าไหนก็ได้เราอาจจะมีแขกรับเชิญเป็นใครก็ได้เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของสามแยกปากหวานคือตรงนี้แหละค่ะคือมันมีอะไรที่เราเราคาดเดาไม่ถูกเกิดขึ้นบนเวทีได้ตลอดเวลาเราทำได้แม้กระทั่งกระโดดเตะกันอย่างที่เมื่อกี้เห็นเราทำได้ทุกอย่างจริงๆบนเวทีนี้สามคนนี้ทำอะไรไม่เคยผิดนะคะ
ฮะ
ทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
เออ
นี่แหละมีคนถือหางอย่างเงี้ยแหละค่ะ
<laughs> เราถึงเต็มที่นะฮะแล้วคอนเสิร์ตแบบนี้ได้ออกมาสนุกสนานจริงๆเลย
ครับ
นะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนว่าเรามีนะฮะส่วนหนึ่งที่จะมอบให้กับมูลนิธิด้วย
ครับออฟครับ
นะฮะเอาว่าไงครับ
เราได้ทำบุญกันทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ครั้งนี้ครับผมหลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะเราก็จะ
ครับ
ครับ
มอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับผม
ครับ
สำหรับเด็กที่พิการตั้งแต่กำเนิดครับ
ครับ
ใช่
เหมาะกับพวกคุณทั้งสามคนมาก
อ่า
ทำไมครับ
<laughs> ไม่ทำบุญไงแค่แค่ทำบุญแค่ทำบุญ
อ๋อใช่
<laughs> ไม่ไม่ไม่กล้าว่าอะไรไม่กล้าว่าอะไรนะฮะ
อ่า
เอาละนะฮะมาถึงช่วงท้ายแล้วล่ะนะครับก็ฝากอะไรทิ้งท้ายตรงนี้ดีกว่าสำหรับว่านเองครับ
ครับผมใครที่มีบัตรแล้วพวกคุณใช้เงินอย่างถูกต้องนะครับผู้สนับสนุนขอบคุณมากนะครับใช้เงินอย่างถูกต้องส่วนใครยังไม่มีบัตรเหลือกระปิบกระปลอยครับ
ครับ ครับ
นะครับรีบไปจับจองซะใครที่ไปเป็นกลุ่มแต่ที่นั่งไม่พอคุณก็นั่งแยกกันก็แค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไร
เฮ้ย
เออ
ใช่
จริงๆไม่ต้องบอกเขาก็เป็นข้อที่เขารู้อยู่แล้ว
เอาเหรอเหรอเหรอนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันพวกเราสามคนหลังจากวันนี้ต้นไปคงเริ่มเตรียมตัวแล้วนะครับแล้วก็อยากไปเจอกันวันนั้นครับมอบความสนุกให้แน่นอนครับ
ครับ
อ่านะฮะกับหนุ่มว่านนะครับ ออฟบ้างดีกว่า
เป็นไงไปไปแบบข้ามด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไอตอนเราเตรียมก็ไม่ถาม
ไม่ได้เตรียมเลย ก็ก็คงก็คงจะฝากในเรื่องของเอ่อบัตรดีกว่าครับ คือจริงๆ เราไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันสำหรับพวกเราทั้งสามคนในการที่จะรวมตัวทำสามแยกปากหวานนะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็คือไม่อยากให้ไม่อยากให้พลาดความฮาครั้งนี้ครับผมอาจเราอาจจะไม่การันตีว่าทุกๆคนที่ไปดูจะได้จะได้รับความสนุกความสนุกอย่างเต็มที่ แต่ว่าเราเราสามคนตั้งใจไว้ว่าเราจะตั้งใจทำทุกอย่างบนเวทีให้เต็มที่ที่สุดครับ
อ่านะฮะแล้วเราจะปิดท้ายกันที่ป๊อปครับ
ครับ อย่างที่ออฟบอกนะครับแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตได้บอกไว้สามแยกปากหวานเป็นคอนเสิร์ตที่มีมากกว่าความสนุกนะครับเรามีความไม่สนุกด้วยนะครับ
เดี๋ยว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  สนุกสนุกนะ
มันปะปนกันมีแบบซึ้งๆก็มีเศร้าๆก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สนุก อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ความครบรสแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
ใจหายเลย
เราเองแยกกันไปทำคอนเสิร์ตไหนก็ไม่สามารถทำได้แบบนี้เ
ครับ
อ่าจริง
พราะฉะนั้นครั้งนี้จะจัดให้เต็มที่สุดครับเรียนเชิญเข้ามาดูนะครับ
ก่อนที่บัตรจะหมดนะฮะต้องรีบจองกันหน่อยแล้วนะครับก็นะฮะจำหน่ายบัตรที่ Thaiticketmajor ทุกสาขานะครับบัตรราคา สามพัน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับเราจะได้เจอกันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนแล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมนะครับที่ รอยัล พารากอน ฮอลล์ นั่นเองนะครับพี่ชอนมีอะไรจะปิดท้ายตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งไหมครับ
ย้ำเรื่องบัตรอีกทีแล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เราเปิดขายบัตรไปไม่นานนะคะ บัตรเหลือน้อยมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องรีบไปซื้อกัน เพราะว่าทุกครั้งต้องบอกกันอย่างนี้ตลอดเลย พอใกล้ๆจะถึงวันโชว์แล้วเนี่ยทุกคนก็จะมาวิ่งไล่ตามหาบัตรกัน ซึ่งมันไม่มีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมรีบไปซื้อบัตรกันค่ะ
ครับผมนะครับเอาละฮะสำหรับคอนเสิร์ตนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับนะฮะถ้าไม่มีผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตของเรานั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่อยู่กับ ATIME Showbiz มาโดยตลอดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คงต้องขออนุญาตนะครับพี่ชอตแล้วก็นะฮะออปว่านนะครับที่เราจะมอบนะครับช่อดอกไม้นะครับให้กับผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตของเราเพื่อเป็นการขอบคุณตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับท่านแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณวราพรลีกุลนิมิตนะครับผู้จัดการส่วนโฆษณาบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับขอเรียนเชิญครับ เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ร่วมกันนะฮะสนับสนุนนะครับกับ ATIME Showbiz ด้วยดีมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณคุณวราพรนะครับขออนุญาตยืนบนเวทีก่อนแล้วกันนะครับคุณวราพรนะครับนะครับท่านต่อไปนะครับคุณรับพรวรพลนะครับผู้จัดการฝ่ายการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าและ digital marketing นะครับบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดครับ เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับที่ แหมออฟ <laughs> ออฟท่าล้ำกว่านะ <laughs> อ่านะฮะ กับขอบพระคุณนะครับนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณวิโรจน์ไตรตระกูลศิลป์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสนะฮะฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์ธนาคารกรุงไทยครับ ว่านอย่ายอมนะออฟโพสต์ใหญ่มาก ว่านอย่ายอม <laughs> สู้ได้มากเลยสู้ได้เลยขอบคุณท่านด้วยนะครับและก็อีกหนึ่งนะฮะคุณจตุรพัฒน์นะฮะแสงสว่างครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัดครับ มาดูลีลาป๊อปบ้างป๊อปป๊อปอย่าน้อยอย่าน้อยโพสโพสใหญ่หน่อย <laughs> ชอบชอบชอบโอ้ออฟออฟปล่อยให้ป๊อปโพสหน่อยไม่ได้ไง นะฮะเอาละครับตอนนี้ขอเรียนเชิญนะฮะนะฮะผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับ ร่วมกันนะฮะแล้วขอให้โพสเหมือนกับป๊อปนะฮะ <laughs> ไม่ควรนะฮะโอเคครับผมขอภาพร่วมกันตรงนี้อีกสักหนึ่งภาพนะฮะ กับการร่วมสนับสนุนนะฮะกับคอนเสิร์ตด้วยดีตลอดมานะฮะกับ ATIME Showbiz ของเรานะฮะแล้วก็รวมไปถึงสามแยกปากหวาน Episode สามนะครับอภิมหาสงครามฮอครั้งสุดท้ายนะครับของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสามคนนะครับออฟป๊อปว่านนะครับที่ธีมครั้งนี้นะฮะก็เรียกว่ามากอบกู้เสียงหัวเราะนะฮะให้กับพวกเรานะครับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และก็ หนึ่ง ธันวาคมนะครับที่ รอยัล พารากอน ฮอลล์ นะครับอย่าลืมนะฮะบัตรจำหน่ายไปแล้วแล้วเกือบจะหมดแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังรีรออยู่หรือยังไม่มีเวลาต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับที่ Thaiticketmajor ทุกสาขานะครับแล้วก็วันนี้นะฮะในนามของ ATIME Showbiz นะฮะก็ต้องขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะที่มาร่วมทำข่าวนะฮะกับงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะฮะขอเสียงปรบมือนะครับให้กับสปอนเซอร์ใจดีบนเวทีด้วยครับ กราบขอบพระคุณมากครับนะฮะและขอบคุณพี่ชอสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาด้วยครับ ส่วนอัปปวาทครับยังไม่หนีไปไหนนะฮะคุณยังต้องมีภาระหน้าที่ต่อนะฮะเดี๋ยวยังคงต้องดูแลนะฮะในส่วนนี้นะครับบนเวทีด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกับคอนเสิร์ตนะครับสามสิบพฤศจิกายนแล้วก็หนึ่งธันวาคมนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายภาพนี้เอาไว้บนเวทีตรงนี้นะครับกับสามแยกปากหวานออฟปวานนะครับและหวังว่าคงจะได้เจอเจอกันในโอกาสคอนเสิร์ตครั้งต่อไปนะครับงั้นวันนี้ผมเป้วิศวะลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ